วันนี้บุรีรัมย์เป็นแชมป์
ใช่แล้ว
สัญญา
ใช่
กันไว้เท่าไหร่
ผมต้องวิดพื้น800ครั้งครับวันนี้พี่กบจะแบ่งผมวิดไหม
ไม่เอาไม่เอาโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว
ได้ครับผม
แชมป์แล้วเย้ เย้
2ลูก800ครับ
800 800 800จับไปครับ เย้ เย้
ลบ 2 3 7 5 9 50
วันนี้บุรีรัมย์เป็นแชมป์
ใช่แล้ว
สัญญากันไว้เท่าไหร่
ใช่ ผลต่างประตูละ400ครั้งครับวิดพื้น
แล้วนี่2ประตู
2ประตูผมต้องวิดพื้น800ครั้งครับวันนี้
แล้วนี่เท่าไหร่แล้ว
เมื่อกี้ผมวิดไปครบ100ครั้งแล้วครับ
800 800นี่คือวันนี้วันเดียวป่ะ
ใช่ครับ
วันนี้วันเดียวเลยเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อย
แล้วพี่กบจะแบ่งผมวิดไหม
ไม่เอาไม่เอาโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว
ได้ครับผมมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ พี่ขออนุญาตนะ
ยอด200 200 5นะครับ220 240 260 300 340 370 400 420 440 460 480 495 510 525 535 545 555 570 585 600 615 630 645 660 675 690 705 720 735 750 765 780 765 780 อึ๊บโอ้6 7 8 9 800ตอนนี้ผมก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ ขอแสดงความยินดีกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่สามารถคว้า4แชมป์ภายในปีเดียวได้นะครับผม สุดยอดมากๆเลยครับผมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเย้